เสือที่กำลังมีความสุขมากตอนนี้ก็น้องขวัญนี่แหละครับ มีทุกอย่างจริงๆ พี่ทางบ้านส่งของมาปลอบใจให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ดูตุ๊กตาสิครับ เยอะมาก ที่เห็นนี่ก็คือแค่ที่ถ่ายนะครับ ข้างหลังยังมีอีกเพียบ สำหรับกิจวัตรประจำวันของน้องตอนนี้ก็คือน้องต้องรับภาระหนักมากๆ จนใครๆก็อิจฉา อยากเป็นน้องขวัญแทน กิจวัตรที่ว่านั่นก็คือ กิน เล่น นอน มีแค่นี้จริงๆครับ ใครอยากเล่นผีผ้าห่มกับน้องขวัญบ้าง ยกมือขึ้น ส่วนคลิปนี้กำลังเล่นกับตุ๊กตาเสือ ถ้าเสือกับเสือเจอกันมันจะเกิดอะไรขึ้น เหยื่อตัวนี้เหมาะกับเสืออย่างน้องขวัญมาก เล่นซะเหนื่อยเพลีย ขอน้องขวัญไปนอนก่อนนะคะ ขอขอบคุณสวนสัตว์บึงฉวากนะครับนำคลิปน้องขวัญแบบน่ารักมาฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ น้องๆที่สถานีเพาะเลี้ยงต่างๆทั่วประเทศกำลังรอการช่วยเหลือผ่านโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์อยู่นะครับ มาทำให้สัตว์อิ่มท้องกันครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ